สวัสดีครับ เราคือ TH Music Review รวบรวมคอมเมนต์นานาชาติที่มีต่อเพลงไทย คลิปนี้เรามีคอมเมนต์เพลง VROOM VROOM จาก โฟร์ อีฟ มาให้ฟังกันตามคำเรียกร้องนะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คอมเมนต์แรกมาจากบราซิล บอกว่า แฟนเพลงชาวบราซิลของ โฟร์ อีฟ อยู่ไหนกัน มาเร็ว พวกเราต้องทำให้พวกเธอเป็นที่รู้จักในบราซิล คอมเมนต์ต่อมา ฉันชอบย้ำอยู่บ่อยๆ ถึงการประกบคู่ของ โฟร์ อีฟ ที่ทำได้ดี ในการกลับมาแต่ละครั้ง พวกเธอมาพร้อมความแตกต่าง มีเสน่ห์และมีเอกลักษณ์ มีทั้งการร้อง การแรป การเต้น และการตัดต่อที่งดงาม ทำให้เพลิดเพลินตั้งแต่ต้นจนจบ ฉันรักพวกคุณมากมาย โฟร์ อีฟ คุณคือที่สุดและเป็นควีนของ T-pop ความคิดเห็นต่อไป T-pop ยังถูกประเมินค่าต่ำไปมาก พวกเขาจะต้องโด่งดังกว่านี้ไปทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมา เพลงนี้จะต้องอยู่ในหัวฉันไปทั้งวันแน่ รักพวกคุณ โฟร์ อีฟ ความคิดเห็นต่อไปครับ ฉันจำไม่ได้ว่ารู้จักวงนี้ได้ยังไง แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเพลงของพวกเธอกลายมาเป็นเพลงโปรดของฉันได้อย่างรวดเร็ว ฉันรักพวกเธอทุกคน ท่าเต้นและ เอ็ม วี เพลงนี้สุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดมา ว้าว เอ็ม วี นี้เป็นมาตรฐานใหม่ของ T-pop Bravo โฟร์ อีฟ ความคิดเห็นต่อไป โฟร์ อีฟ ยังคงรักษามาตรฐานผลงานระดับนานาชาติเอาไว้ได้ คอมเมนต์ต่อมาในภาษาสเปน โฟร์ อีฟ ไม่ได้มาเล่นๆ กับการที่ได้รางวัล Best Girl Group พวกเธอแสดงให้เห็นว่าเป็นควีนตัวแม่ในวงการนี้ ฉันภูมิใจกับพวกเธอ เพลงนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเลย ทำได้เยี่ยมทั้งเสียงร้องและการแรป งานภาพและ เอ็ม วี ก็น่าชื่นชม ยินดีด้วยกับเหล่าควีน เป็นกำลังใจให้จากลาตินอเมริกา T-pop สู้สู้ ความเห็นต่อมาจากอินเดีย สุดยอดเลย โฟร์ อีฟ หนึ่งในเพลงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ฟังมา ทำต่อไปนะ VROOM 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 คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซีย เยี่ยมมาก รักจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไป ถึงฉันจะเป็นแฟนเพลง K-pop แต่พูดตรงๆเลย เพลงนี้ดีมาก โฟร์ อีฟ สู้ๆ คอมเมนต์ถัดมาจากเม็กซิโก เพลงของคุณได้มาถึงหูของคนเม็กซิกันอย่างฉัน และคำตอบก็คือมันเยี่ยมมาก เพลงดูมีพลัง ฉันรักเลย ความคิดเห็นต่อไป จริงๆนะ โฟร์ อีฟ ไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวัง ได้โปรดแสดงความรักและสนับสนุน โฟร์ อีฟ ด้วย ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากอินโดนีเซีย VROOM VROOM เอ็ม วี เจ๋งมาก การตัดต่อลื่นไหลและดีมาก ทั้งการเต้นและคอนเซปต์ ฉันรักเลย สุดยอด โฟร์ อีฟ ไม่เคยทำให้ผิดหวัง คอมเมนต์ถัดมาจากรัสเซีย ฉันดีใจที่ตอนฉันอยู่ประเทศไทย ได้เห็นโฆษณาเพลงลาลาลุกของพวกเธอ ฉันตกหลุมรักทั้งวงทันที กว่า ห้า เดือนแล้วที่ฉันฟังเพลงของพวกเธอ ฉันรักพวกเธอทุกคนจากหัวใจ ทุกคนสวยและมีความสามารถมาก มีเพลงหลากหลายสำหรับทุกๆอารมณ์ ขอบคุณที่มีพวกเธออยู่ในชีวิต คอมเมนต์ถัดไปจากอเมริกา เย่ ฉันตื่นเต้นมากที่พวกคุณปล่อยเพลงใหม่อันยอดเยี่ยมออกมา ติดหูมากๆ ต่อครับ ประเทศไทยควรชู โฟร์ อีฟ และโปรโมทไปทั่วโลกเพื่อเข้าถึงผู้คนมากขึ้น พวกเธอเทียบชั้นได้กับ K-pop ได้โปรดสนับสนุนพวกเธอ Room คอมเมนต์ต่อไป จากที่ผ่านมานี่เป็นผลงานจาก T-pop ชิ้นแรกที่สามารถสู้กับ K-pop ได้ Bravo ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป Oh my god มันเจ๋งมากๆ เป็นอีกขั้นของสไตล์เท่ๆจาก โฟร์ อีฟ ทั้งเพลง ท่าเต้น การแต่งหน้า สไตล์และการแต่งตัวนั้นดีมากๆ นอกจากนั้นพวกเธอพัฒนาขึ้นมากในทุกๆ ครั้งที่ปล่อยเพลงใหม่ อดไม่ได้ที่จะเห็นพวกเธอเติบโตขึ้นทุกครั้ง การถ่ายทำและการตัดต่อก็ยอดเยี่ยมที่สุด สุดท้ายนี้ หวังว่าพวกคุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเพลง รักจากแฟนเพลง ความคิดเห็นต่อมาจากเปรู เอ็ม วี ที่น่าทึ่ง นำเสนอได้ดีเยี่ยม เสื้อผ้าหรูหราและวิเศษ โฟร์ อีฟ ทำให้ฉันประหลาดใจด้วยเมโลดี้ที่สุดยอด ยินดีด้วยสาวๆ ก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง เป็นกำลังใจให้จากเปรู คอมเมนต์ต่อมาจากโคลัมเบีย ยินดีด้วยสาวๆ เป็นเพลงที่ดี เอ็ม วี ก็เยี่ยมยอด ฉันชอบมาก สวัสดีจากลาตินอเมริกา วงเล็บโคลัมเบีย คอมเมนต์ถัดมาจากมาเลเซีย รักมากๆ จากมาเลเซีย เพลงดี ฉันหยุดฟังเพลงนี้ไม่ได้เลย ความเห็นต่อไปในภาษาโปรตุเกส ไม่เคยทำให้ผิดหวัง คอมเมนต์ถัดมาจากบราซิล เพลงดีมาก ฉันชอบเลย ต่อมาเป็นความคิดเห็นจากรัสเซีย ขอบคุณ YouTube Recommendations ที่ทำให้ฉันได้เพลิดเพลินกับผลงานชิ้นเยี่ยมนี้ เอาจริงๆ ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นการปล่อยเพลง K-pop ใหม่ แต่พวกเธอทำให้ฉันสนใจเพลงไทย ตอนนี้ฉันเป็นแฟนเพลงเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นอีกระดับจริงๆ ฉันหวังว่าวงนี้จะมีแฟนเพลงเป็นล้านๆคน เพราะอนาคตที่สดใสกำลังรอพวกเธออยู่ ขอเพียงยังมุ่งมั่นแบบนี้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาจากเกาหลี สวัสดี ฉันคือ โฟร์ ไอ จากเกาหลี รอฟังเพลงแบบนี้ ฉันรัก โฟร์ อีฟ มาก มีอาอายเป็นไอดอล แล้วก็จะสนับสนุน โฟร์ อีฟ ตลอดไป แฟนๆชาวเกาหลีมารวมกันตรงนี้ ฉันยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นไปอีก ที่จะได้ฟังเพลงนี้เป็นครั้งแรก อาอาย ไมโจริน ตาออม แฮนนา พันช์ ฝ้าย สู้สู้ โฟร์ อีฟ forever คอมเมนต์ถัดมาจากรัสเซีย เพลงนี้เหนือความคาดหมายในทุกๆด้าน เยี่ยมมาก ฉันคิดว่าจะฟังเพลงนี้ทุกวันเลย ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากลาว ที่สุดที่สุด เลิศมาก โฟร์ อีฟ ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย ดีขึ้นดีขึ้นทุกๆการกลับมา แฟนคลับจากลาวเด้อ ความคิดเห็นต่อมาก็จากลาวอีกครับ โฟร์ อีฟ ดีที่สุด สุดยอด เพลงเพราะ ฟังแล้วติดหูสุดๆ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ในภาษาจีน เท่มาก เป็นวงระดับอินเตอร์จริงๆ ประเทศไทยทรงพลัง คอมเมนต์ถัดมาจากอินโดนีเซีย ฟังซ้ำและฟังซ้ำ ฉันติดเพลงนี้แล้ว มีใครมาจากอินโดนีเซียไหม ถ้ามีรสนิยมการฟังเพลงของเราเหมือนกัน T-pop ฮ่าฮ่า ความเห็นต่อมาจากฟิลิปปินส์ ฉันชอบเพลงและทำนอง รักจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาจากอิสราเอล สนับสนุน โฟร์ อีฟ จากอิสราเอล จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ